มันไม่มีหรอกไอชีวิตตัวประกอบ มันไม่มีหรอกไอความล้มเหลว มันมีแต่ความรู้สึกที่คุณตีความผลลัพธ์ที่คุณเจอ ไอยกตัวอย่างทำคอนเทนต์เนี่ย หลายคนปั้นช่องทำคอนเทนต์อยู่ ทำเพจอยู่ ยังไม่มีใครดู ยังไม่มีใครตาม คนสองคนเก่งเท่ากันทำคอนเทนต์เหมือนกัน แต่จะสำเร็จกว่า มันคือโลกภายในของเขา มันคือการให้ความหมายของเขา มันคือการตีความของเขา หนึ่งคนที่ติดตามฉัน แม่งโคตรสุดยอดเลยฉันโคตรเก่งเลยนี่กูโคตรสำเร็จเลยกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้ว เห็นเป้า แล้วลูกศิษย์ครูเนยครูเนย train ให้มองเห็นข้อดีของทุกเหตุการณ์ ครูเนยฝึกฝนอยู่กับคุณเกือบหนึ่งเดือนเต็มในคลาส Folder to Million train คุณแล้วฝึกคุณให้คุณมองหาข้อดีของสิ่งที่เจอ คนที่เขาถูก train แบบมองหาข้อดีของเหตุการณ์บ่อยๆ จะเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตไปต่อได้ ประสบความสำเร็จง่ายมากกว่าไอ้คนที่เป็นนักตัดพ้อตัวเอง เป็นนักวางยาสลบตัวเอง ไม่ใช่เขาไม่เก่ง แต่ความรู้สึกข้างในเขามันไปตีค่าว่ากูไม่สำเร็จกูเป็นคนล้มเหลว เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่รู้สึกว่าชีวิตคุณมันยังไม่เข้าเป้าสักที ชีวิตคุณมันยังไม่ไปถึงไหนสักที เพราะคุณไม่เคยเขียนคำขอบคุณ คุณไม่เคย gratitude หรือชื่นชมตัวเองในสิ่งที่คุณมี คุณไม่เคยทำไง แล้วน้อยคนมากที่จะทำ คำถามคือคุณรู้อยู่แล้วว่าการจดบันทึกมันดี คุณรู้อยู่แล้วว่าการเขียน small win มันดี คุณรู้อยู่แล้วว่าการเขียน gratitude การนั่งสมาธิ การโฟกัสมันดี แต่มันน้อยมากนะ กับคนที่มันจะผลักดันตัวเองให้กลายเป็นการลงมือทำแบบ ชนิดที่ว่ากูจะเอากูไม่เลิกง่ายๆ เพราะมนุษย์เราทุกคนอ่ะ มันมีจิตที่เรียกว่าจิตกลับกรอก วันนี้ฟังไลฟ์ครูเนยแม่งฮึกเหิมเว้ย เดี๋ยวไปผลิตความฝันเว้ยไปทำคอนเทนต์ หลังจากนั้นพอคุณไปอยู่กับเพื่อนคุณ ไปอยู่กับฝูงเก่า ไปอยู่กับสังคมเก่าๆ เพื่อนคุณก็จะมาใส่ความรู้สึกใส่คำพูด มึงมาทำแบบนี้ทำไม มึงบ้าเปล่า มึงอาย มึงตกอับขนาดนั้นเลยเหรอ มึงออกไปไลฟ์สดอะเฮ้ยมึงต้นทุนมึงก็น้อยอะแล้วมึงเพิ่งมาทำอะมึงจะไปสู้ไอ้เพจคนนั้นที่เขาทำดีกว่าได้ไง คุณเข้าใจปะ ตอนคุณฟังครูเนยคุณแม่งโคตรฮึกเหิมเลยคุณแบบ inspire คุณแบบกูจะต้องลงมือไปผลิตความฝันกูแล้ว กูจะต้องเอาให้ได้แล้วชีวิตเนี้ย แล้วพอคุณไปถึงที่ทำงานคุณแม่งเจอเพื่อนดับฝันคุณแม่งเจอความเชื่อเก่าๆคุณแม่งเจอตัวถ่วงในชีวิต มาพูดพ่นใส่คุณ แล้วคุณก็เอาน้ำลายของคนเหล่านั้นที่มันเป็นค่าเฉลี่ย สังคมเก่าของคุณมากลืนกินเข้าไปคุณไปรวบรวมน้ำลายของหลายๆคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จ รวบรวมแล้วกลืนกินเข้าไป แล้วเป็นผลลัพธ์ในชีวิตคุณวันนี้เพราะมนุษย์คนเรามันมีจิตกลับกรอกคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวกูอยากทำแล้วกูอยากรวยแล้วกูอยากประสบความสำเร็จสักพักหนึ่งเออกูก็ไม่กล้าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีอ่ะ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละ มันเลยไม่ไปไหนสักกะทีพี่เมย์บอกคนที่บ้านดับฝันตลอด no สน no care หน้าที่พี่เมย์พี่เมย์พิสูจน์ ให้เขาเห็น พี่เมย์ขอบคุณ คนที่บ้านที่ส่งความท้าทายนี้มาให้เพราะฉันรู้ว่าเรื่องราวนี้ในอนาคตอันใกล้มันจะมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนค่ะพี่เมย์จะให้แรงบันดาลใจหรือ inspire คนไม่ได้เลย ถ้าชีวิตพี่เมย์แบบลาเวนเดอร์ทุกอย่างสวยหรูทุกอย่างดูดีไม่มีอุปสรรคแต่อุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญหน้ามันคือสัญญาณที่บอกว่ากูมาถูกทางแล้วเว้ยมาถูกทางแล้วไปต่อแล้วเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเล่า ที่จะทำให้คุณสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ มันไม่มีคนสำเร็จคนไหนที่เขาไม่เจออุปสรรค เพียงแต่เขาไม่เคยมองไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เขาเจอมันคืออุปสรรค แต่มันคือหนทางสู่ความสำเร็จค่ะ